สวัสดีแม่นางอ่อนด้วยนะครับ แม่นางอ่อนพรหมศรีนะ ฮานอยแตก3ตัวนะวันนี้ผมลงให้หน้าเพจแล้วก็คลิปเรียวผมลงให้174นะครับ วันนี้เราจะไม่ใช้เวลานานนะเพราะผม ดูตาผม ไม่สบายนะครับ แต่ว่าคือผมอยากมาไลฟ์ไงเพราะว่าเมื่อวานลาวเป็นวันพระผมก็เลยไม่ได้ไลฟ์ ลองแชร์ฝากแชร์เพื่อเป็นสะพานบุญปกติผมไม่ไลฟ์แล้วดูตาผมเนี่ย ผมจะไปนอนก็ได้นะที่จริงอะแล้วยิ่งเลขแตกแบบนี้นะบอกเลย ไข้แตกแน่นอนเดี๋ยว ไม่คิด เนี่ยที่เนี่ย นอนที่เดิมเนี่ย รัฐบาลแตก3ตัวตรง วันนี้ฮานอยแตก3ตัวตรงผมก็นั่งทำตรงนี้แหละนอนตรงนี้คิดตรงนี้แหละครับ ไม่ได้ไปนอนโรงแรมหรูนะนอนตรงนี้แหละคิดตรงนี้แหละฮานอยเนี่ยนั่งเดี๋ยวดูก่อนนะฮานอยทำตอนกี่โมงประมาณ เกือบบ่าย 3แล้วนะฮานอยเนี่ย ดึงนะ100 เดียวส่งฟรีทอทง7ขายดีมากนะ คนเริ่มมาเยอะแล้วนะเมื่อวานลาวพัฒนาผมไม่เข้าผมบอกเลยนะวันนี้ลาวพัฒนาตัวเด่น ที่ผมลงเบื้องหลายมื้อนี้โอ้ย บสมัย88ครับรอบที่แล้วแล้วก็แตก3ตัวตรงจะไปพักแล้วนะครับใครอยากได้ธูปทอทง7ดูย้อนหลังเอานะติดตามเยอะแยะครับไม่ชอบไม่ต้องดูแค่นั้นจบมันมาแบบนี้เลขต้องปัง แตก3ตัวไปแล้วอันนี้คือรัฐบาลนะเลข0579นะครับมาตัวหนึ่งนี่มาทั้ง3เลยนะครับรอบที่แล้วแล้วก็แตก3ตัวตรงจะไปพักแล้วนะครับใครอยากได้ธูปทอทง7ดูย้อนหลังเอานะ เหนื่อย ดูตาผมเนี่ย ผมบอกเลยนะงวดนี้รัฐบาลเลขออกวันเสาร์นะครับเลขไม่สัญจรนะครับเลขรัฐบาลออกวันเสาร์นะครับสถิติไปดูย้อนหลังแล้ว เลข2เด่นมากๆเลย <laughs> เลข2นะครับ แต่ยังไม่ฟันธงนะว่าฟัน2ไหมยังไม่ได้คำนวณแต่ผมดูผมจำได้จากคร่าวๆเลขสถิติที่ออกวันเสาร์2มาบ่อยมากนะครับไม่รู้ว่า2อะไรแต่ถ้าผมชอบ29แล้วก็92จะออกให้หรือเปล่าไม่รู้นะครับอันนี้ผมไม่รู้เพราะว่างวดที่แล้วเราแตก3ตัวตรงไปแล้วกดดันเหมือนกัน ให้ดูเลข4ตัวมาตัวหนึ่งงวดนี้เลขกำลังวันจะมี1มี5แล้วก็มี8รอบที่แล้วไม่มาสักตัวหนึ่งนะครับบ่มาเลยบ่มาสักตัวหนึ่ง6 5อันนี้คือเลขเด่น4ตัวมาตัวหนึ่ง แล้วก็ฝากขอบคุณแม่ๆที่เอาไปลงใน YouTube ด้วยนะครับ แคปเลยครับลงให้แล้วนะครับเลขเด่น4ตัวมาตัวหนึ่งอันนี้รัฐบาลนะ1 2แล้วก็5แล้วก็8จับให้ได้3ตัวนะครับเมื่อนี้คนเบื้องหลายป้าด จะ700คนเบื้องแล้ว เมื่อนี้ขอตำลาวปังๆเด้อปู่เด้อ700คนแล้ว งวดนี้ลาว